หนุ่มเป็นโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนหายเพราะใช้ดิวโดในปัจจุบันนวัตกรรมทางการแพทย์ก้าวหน้าไปมากแต่เราก็ยังมักได้ค้นพบวิธีการรักษาใหม่ๆที่คาดไม่ถึงอยู่ตลอดเวลาดังเช่นเหตุการณ์ที่ชายชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่ได้ค้นพบวิธีการรักษาอาการหมอนรองกระดูกเคลื่อนของตนเองแบบบังเอิญบังเอิญเมื่อเขาได้ใช้ดิวโดขนาดมหึมาสร้างความสุขให้ตัวเองอยู่ดีๆนั้นโดยไม่คาดคิดกลับกลายเป็นว่ามันช่วยให้กระดูกสันหลังส่วนล่างดีดตัวขึ้นและดันให้หมอนรองกระดูกที่เคลื่อนอยู่เด้งกลับมาปกติซึ่งเรื่องนี้มีการแชร์ผ่านทางทวิตเตอร์โดยมีคนแซวแบบขำๆว่าถ้าคุณกำลังป่วยเพราะปวดหลังลองใช้สิสำหรับโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนั้นเป็นโรคที่พบได้บ่อยในวัยทำงานอายุ 25-40 ปีภาวะนี้เกิดจากตัวหมอนรองเสียความยืดหยุ่นสาเหตุเกิดได้แก่การใช้งานและกิจกรรมที่ทำเป็นประจำเช่น